สวัสดีค่ะ รักชอบค่ะ วันนี้เราก็มีหัวข้อสนุกๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านใดที่ได้บังเอิญเข้ามาพบคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะบอกอะไรกับคุณก็ได้ หรือพี่ไพ่อาจจะอยากบอกอะไรกับคุณก็ได้ หรือพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณอาจจะอยากบอกอะไรกับคุณก็ได้นะคะ อ้าว เรายังไม่ได้บอกหัวข้อเนาะว่าหัวข้อคืออะไร หัวข้อในวันนี้ก็คือ เดือนกันยายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดือนกันยายนนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ สักครู่นะคะ ทำให้ตก เอาละค่ะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานนะคะ พลังงานของท่านที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นไพ่หกเหรียญ แล้วก็ ราชาถือถ้วยค่ะ พลังงานของท่านนะคะ ก็จะมี เนี่ยค่ะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เป็นคนที่ใจดีค่ะ เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน ชอบบริจาคหรือให้ความช่วยเหลือ แบบว่าเห็นใคร เห็นใครต้องการความช่วยเหลือก็อาจจะชอบช่วยเหลือคนแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็ทำงานในอาชีพที่แบบให้ความช่วยเหลือคนก็ได้นะคะ เหมือนอำนวยความสะดวกให้คน อ่า อย่างเช่น ตำรวจ ทหาร พยาบาล คุณครู สาธารณสุข อ่า งานที่แบบว่าให้ความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนอะไรแบบนี้ค่ะ หรือไม่ก็เป็นงานที่แบบว่า งาน งานบริการก็ได้นะ อืม โดยรวมๆแล้วถ้าเป็นงานอิสระก็เป็นแบบงานบริการค้าขายหรือว่า อ่า การ การแบบว่า การเป็นผู้ให้อะค่ะ แต่ก็ให้มาขายไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกพลังงานหนึ่งนะคะ ก็เป็นพลังงานของ อ่า คนที่มีความรู้สึก อ่อนโยน อบอุ่น ใจดี แล้วก็มีความเป็นผู้นำ แต่ว่าไม่ใช่คนที่แบบว่า ออกแนวแบบดุๆ หรือออกแนวที่แบบว่าเข้มงวดอะค่ะ จะเป็นคนที่ออกแนวสบายๆ ให้ความรู้สึกของการเป็นผู้นำ ผู้บังคับบัญชาที่มีความอ่อนโยน มีความเข้าอกเข้าใจในตัวลูกน้องอะค่ะ อืม พลังงานมีสองแบบนะคะ แต่ที่จริงแล้วเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ จะอยู่ในอายุไหนก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานแบบองค์รวม แต่ว่าก็จะเน้นไปที่คนที่ใจดี คนที่ชอบทำบุญทำทาน คนที่ชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่น กับคนที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบระดับหัวหน้าแล้วระดับคิงแล้วอะค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนที่มีความใจดี เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ทำงานด้วยความรัก แล้วก็ทำงานด้วยความแบบ อ่า เขาเรียกว่ายังไงดีนะ ความกลมเกลียวอะค่ะ อืม ทำงานแบบความเข้าอกเข้าใจ ความกลมเกลียวในองค์กรอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่มา รับชมรับฟังนะคะ ตรงเราก็ไปดูกันต่อเลย เดี๋ยวไปขอพลังงานจากพี่ไพ่สามใบดีกว่า ที่ถามว่า อะไรกันนะ กันยายนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะเกิดสิ่งใดขึ้นนะ สามใบสามใบนะคะ สามใบ Page of Swords ขอสามใบพอเราอยากได้แค่ เหตุการณ์ ใหญ่ๆ King of Swords Seven of Swords โอ้ ทำไมสามใบวันนี้มีแต่ดาบดาบดาบขึ้นมานะ
เดือนกันยายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ พี่ไพ่นะคะก็อยากจะบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะเป็นเรื่องในทางความคิด ทางความคิดแล้วก็ ปัญหาที่อยู่ในสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่จำเป็นจะต้องแก้ไขนะ คุณก็จะพัฒนาจากเวอร์ชั่นเด็กอะค่ะ เป็นเวอร์ชั่นคนโต เวลาที่คุณ พูดคิดทำจากเด็กถือดาบที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา อาจจะแบบว่าตรงเกินไปจริงใจเกินไป อาจจะแบบไม่มีความสุขุมรอบคอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นในเวอร์ชั่นผู้ใหญ่ที่พัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้มีความคิดคำพูดการกระทำที่ มันไม่ใจร้อนไม่มุทะลุเกินไปอะค่ะ ก็จะมีความสุขุมและก็จัดการทุกอย่างได้ เป็นคนที่จะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จะผ่านอุปสรรคทุกปัญหาไปได้ สถานการณ์ทุกสถานการณ์จะทำให้คุณโตขึ้น จะทำให้คุณ พัฒนาตัวเองในด้านของความคิดมากขึ้น จากอะไรที่เคยคิดลบ เคยคิดว่าสิ่งนี้ฉันทำไม่ได้หรอก มัน มันเป็นความเครียดความกดดันในหัวคุณนะคะ คุณก็จะเห็นทางออก ก็จะหาทางออกได้ แล้วก็ จะสามารถ เป็นคนที่โตขึ้นแล้วจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมด้วย เป็นคนดีคนนึงเลยแหละ คือคิดดีทำดีเลยแหละค่ะ แต่ตอนแรกอะ อ่า คำพูดของเราอะ มันอาจจะดูแบบตรง ตรงตรงอะเนาะ เวลาเราตรงมากๆอะ เราอาจจะไม่ได้แบบพูดจาอ่อนโยนเพื่อเอาใจใครอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแบบ มีเหตุการณ์มีสถานการณ์ที่ทำให้คุณแบบรู้จักพูดมากขึ้น ใช้คำพูดเป็นมากขึ้น ส่วนเจ็ดดาบนะคะ สถานการณ์ที่แบบว่าโดนแมวขโมยปลาหนีไปแล้วอะไรพวกนี้ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปเองอะ เพราะว่าระดับคิงขึ้นมา คุณมีภาวะของความเป็นผู้นำอยู่แล้ว คุณมีความเป็นผู้นำสูงอยู่แล้วอะ แล้วผู้ชายอะที่เป็นคิงอะเนาะ ถ้าผู้หญิงมาเลือกกองนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นผู้นำ มีความแบบเข้มแข็ง แล้วก็อาจจะเป็นผู้นำหรือเสาหลักของครอบครัวได้เลยนะคะ อืม คุณก็ไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวปัญหาอุปสรรคอะไรหรอกค่ะ สถานการณ์พวกนี้มันเดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวมันก็จะถูกจัดการด้วยเวลา เดี๋ยวจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ เดี๋ยวมันก็หมุนวนไปเองนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ผู้อ่านได้เปิดไพ่ เปิดไพ่เพิ่มที่เป็นพี่ไพ่ที่แบบ ช่วย ช่วยในเรื่องของพลังงานที่เป็นพลังงานของความใจดีถึงการให้นะคะ อ่า พี่ไพ่ก็จะบอกว่า การให้ผู้อื่นคือการเก็บที่แท้จริงค่ะ สมมุติเหตุการณ์นะคะ ว่าคุณน่ะไปที่ไหนมา ได้ซื้อของอร็ดอร่อยมาอย่างหนึ่งค่ะ คุณอาจจะเก็บไว้กินเองพรุ่งนี้ก็ได้นะ แต่ว่าคุณน่ะจะไม่เลือกเก็บไว้เอง แต่คุณน่ะเลือกที่จะเอาไปให้เพื่อนร่วมงานของคุณ เลือกที่จะเอาไปฝากเพื่อนร่วมงานของคุณ ซึ่งการทำแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณน่ะได้เข้าไปอยู่ในจิตใจของเพื่อนของคุณด้วยนะ เพราะว่า อ่า มันแสดงถึงความมีน้ำใจอะค่ะ เหมือนคุณน่ะนึกถึงคนอื่นมากยิ่งขึ้น อืม ตอนแรกอะเราอาจจะเป็นคนที่แบบแข็งๆอะไรแบบเนี้ย แต่พอสถานการณ์หลายๆอย่างหรือว่าการมาทำงานร่วมกันน่ะ มันก็ทำให้เรามีจิตใจที่อ่อนโยน แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนที่อยู่รอบข้างมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มันก็เป็นความน่ารักๆขึ้นนะคะ อาจจะมีสถานการณ์อะไรแบบนั้นนะคะ เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าไม่เป็นคุณที่ทำกับเพื่อนของคุณ ก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณหรือคนรอบตัวของคุณนะคะ ที่ปฏิบัติอย่างเงี้ยกับคุณได้นะคะ อ่า หรือไม่ก็ มีอีกแบบหนึ่งด้วยนะ ถ้าคุณน่ะไม่เป็นสถานการณ์ของคนที่แบบเป็น Page of Swords และ King of Swords ที่แบบเป็นตัวคุณเองที่เจอสถานการณ์ แล้วทำให้คุณน่ะเติบโตจากเด็กถือดาบไปเป็นราชาถือดาบ ก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาหาคุณหรือว่าคนรอบตัวของคุณนะคะ ที่มีความคิดที่เปลี่ยนไป มีทัศนคติที่เปลี่ยนไป จากคนที่แบบนิสัยเด็กๆ โตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น รู้จักการจัดการสถานการณ์รอบๆตัวค่ะ หรือบรรยากาศในการทำงานทำให้มันดีขึ้น ทำให้ทุกคนน่ะอยู่ด้วยกันอย่างกลมเกลียว น่าอยู่ มีความสามัคคีมากขึ้นค่ะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะเต็มไปด้วยความสุข เวลาคุณไปทำงานกับเพื่อนที่ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นใจดีกับคุณน่ะ หรือว่าคนที่โตขึ้น คนที่เขามีความรอบคอบสุขุมอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ย่อมดีกว่าคนที่ทำงานแบบใจร้อนใช้แต่อารมณ์จริงไหมคะ ยังไงแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ รู้สึกว่าตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ อ่า อยากบอกเพื่อนๆไว้ว่า พี่ไพ่ที่มา guideline ให้อะค่ะ ไม่สามารถควบคุมโชคชะตาชีวิตของเพื่อนๆได้นะคะ เป็นตัวของเพื่อนๆและผู้ฟังทุกท่านเองนะคะ ที่จะสามารถกุมชะตาชีวิตของตัวท่านเองนะคะ เพราะว่าตัวท่านคือผู้มีพลังที่สุดของตัวท่านเอง ท่านคือคนที่เหนือที่สุดของตัวของท่านเองนะคะ ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณตกต่ำหรือเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ถ้าไม่ใช่ตัวของคุณเองนะคะ ดังนั้นแล้วก็อยากจะฝากเอาไว้ว่า อ่า เพื่อนๆน่ะ เป็นคนที่มีความเป็น อ่า เป็น เป็นคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ยังไงก็คิดวิเคราะห์แยกแยะทุกสถานการณ์ได้อยู่แล้ว ดังนั้นแล้วไม่อยากให้เก็บ อ่า คำทำนายหรือว่าคำพูดของผู้อ่านที่แปลออกไปที่มันเป็นในทาง อ่า ในเชิงลบนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกใจอะไรยังไงก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ เก็บแต่เรื่องราวดีๆ เก็บแต่สิ่งดีๆไปนะคะ เพื่อดึงดูดให้ความรู้สึกดีของเราในการทำงานหรือว่าที่เราอยู่ณจุดๆนั้นนะคะ มันดีมากขึ้นนะคะ ยังไงแล้วผู้อ่านก็หิวข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวถ้ามีหัวข้อสนุกๆใหม่แล้วก็มาทำให้รับชมรับฟังแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ รักชอบขอบคุณค่ะ